สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ข้าวผัดไข่ สไตล์เกาหลี ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมข้าวสวยหนึ่งถ้วย ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็คลุกเคล้าไข่ไก่กับข้าวสวยให้เข้ากันจนทั่ว จากนั้นเราก็ไปเตรียมผัดกันค่ะ ให้เราตั้งกระทะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็นำข้าวสวยที่คลุกกับไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปผัดให้ไข่สุกค่ะ พอไข่เริ่มสุกดีแล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนชา แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็โรยด้วยผักชีประมาณสามช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าพอเข้ากันแล้วปิดแก๊ส แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูข้าวผัดไข่ สไตล์เกาหลี สูตรและวิธีทำก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ